สวัสดีครับ ครอบครัวพังพันล้านครับผม วันนี้มาดูอาการน้องทองสุกนะครับผม นี่ครับโดนน้ำฝนนะครับ โอ้โหร่าเริงร่าเริงมากเลย มีพี่เลี้ยงนะครับผม น้องไอซ์นะครับผมเป็นพี่เลี้ยงคอยกำกับดูอยู่นะครับผมนี่ครับ ดูความดูแลนะครับผมความปลอดภัยของน้องอยู่นะครับ กลัวน้องจะเล่นน้ำแรงนะครับผมเล่นโคลนแรงนะครับเดี๋ยวขาน้องนะครับ จะ แบบว่า ขาของน้องยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็มีพี่เลี้ยงมาคอยกำกับดูนะครับ พี่เลี้ยงดูแลหน่อย
ย่างนี่ต้มแล้ว
เล่นโคลนใหญ่เลยครับตอนนี้ พี่เลี้ยงมากำกับดูนะครับผมมาดูอาการ
ไปแล้ว
ส่วนพี่สาวพันล้านนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับผมนี่ครับ ก็ นานๆนะครับผม จะได้เจอฝนนะครับน้องก็ร่าเริงเป็นธรรมดานะครับ สุกเลยสุก สุก
ย่างสร้างเล่นบ่คน นี่เล่นได้จังน้อย นั่นไปแล้ว
โอ้โห
ลุกขึ้นแล้ว
พี่เลี้ยงควบคุมไม่อยู่แล้ว เอาไงพี่เลี้ยงเอาดีๆเด้อ น้องไอ้นะครับผมจะดูสองเชือกนะครับก็จะเป็นพันล้านแล้วก็ทองสุกนะครับ นี่ครับ เอาอีกแล้ว <coughs> ทำไง
ลุกเลยลุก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 ขึ้น
สุกเอ้ยสุกเนาะ
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้น ลุกขึ้น
ต้องเอาใจใส่นะครับถ้าไม่เอาใจใส่นะครับผมน้องอาจจะพลาดนะครับผมในการลื่นนะครับ ขาของน้องนะครับอาจจะพลาดท่าได้อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในการควบคุมนะครับของพี่เลี้ยงไออยู่นะครับตอนนี้ เอาอีกแล้ว
โอ้
ยอมเลย บนไล่สีเห็ดเลย
ขนาดขาเจ็บด้วยนี่
เฮ็ดจะได้ดีวะ แก้ไขปัญหานี่จะไหนเนาะ
อันสิโยกโคน ต้องให้ลูกเองตัวเนาะ ต้องให้ท้องสุกลูกเอง แม่นบ่ท้องสุก
เออ เหยาะหยอกไว้หยอกไว้ พี่สาวแหละตัวการเลยพี่สาวแหละผ้าน้องนินเนาะ
ดีครับเร็ว
พี่สาวนะครับผมน้องพันล้านนี่แหละพาน้องทำนะ เอาไว้ คนเดียวใส่ได้สองเชือก
เฮ้ย
เอาให้ได้สองเชือกมึง
ลูกก่อน
ส่วนแม่ๆของเขานะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมยืนอยู่ฝั่งโน้นนะครับแม่ๆอยู่ไกล ครับผม ส่วนเด็กๆนะครับร่าเริงมากเลยนะครับวันนี้ครอบครัวพังพันล้านนะครับผมก็ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับผมอาการของน้องนะครับผม เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปช่วยน้องจับช้างก่อนนะครับผม
น้องท้องสู
ครับช่วยกดแชร์กดไลค์ให้น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ